สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะทุกท่าน มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ราคา 900,000 บาทต่อรองกันได้ด้วยนะคะ เป็นบ้านเก่านะคะ เหมาะสำหรับการรีโนเวทไว้เก็งกำไรนะคะ หรือท่านใดสนใจไว้พักอาศัยก็ได้เช่นกันนะคะ ค่าโอนนะคะ จ่ายคนละครึ่งนะคะ ผู้ขายออกค่าภาษีธุรกิจ บนพื้นที่ 110 ตารางวานะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะคะ ใกล้บ้านไร่อุดมสุขของพี่เบิร์ด ธงชัยนะคะ เพียง 1.3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ แต่ที่เน้นย้ำคือต้องไปรีโนเวทกันใหม่นะคะ เพราะว่า บ้านค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ เป็นบ้านเก่านะคะ ราคา 900,000 บาทนี้ต่อรองกันได้เลยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากการกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ